ยังไงสิ ยังไงสิโอเคยอเลนเต้เยเลนต้อ ยอเลนเต้เยเลนต้อให้เข้ากลางมาที่กุลิตกุนเชียงกุลิตกุนเชียงกุนชัย กุลิตกุนเชียงกุนชัยหักข้อลูกนี้คุณผู้ชมทางบ้านนี่คือสายฟรีขยี้ใจ แลมพาร์ดมาที่แอชลีย์โค แอชลีย์โค ไปครับ กุลิต กุลิตลูกนี้กุลิตกุลิตกดด้วยซ้ายโอ้โหคุณผู้ชมแม่ยายรักแล้วกุลิตกดด้วยซ้ายลูกนี้ กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับนี่คือ EP สองสำหรับสายฟรีขยี้ใจ หลังจาก EP หนึ่ง เราพานักเตะนักเตะเช่าของเราไปสู่โปรสามแล้ววันนี้แหละ ผมจะเริ่มแล้ว ผมจะเริ่มทำทีมแล้ว ผมจะเริ่มทำทีมจากไหนนะครับหลังจากที่ผมปล่อย manager ไปเป็นที่เรียบร้อยจนเลเวลสี่สิบสองแล้วนะครับเราก็จะได้รางวัลมา ของต่างๆมากมายนะครับผมก็เปิดเงินไปแล้วได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่า เอ็ม อันนี้ก็จะเป็นทุนสร้างทีมของเรา ผมก็เลยคิดว่าไอ้การ์ดที่มันมีอยู่เนี่ย เนี่ยที่มันได้มาเนี่ยจากของรางวัลเนี่ย ผมจะ ทำการเปิดมันให้หมด แล้วผมจะดูว่าตำแหน่งไหน ผมจะเล่นได้ผมจะเอาเข้าทีมนะครับค่อยๆปั้นไปคงยังไม่ออกมาเป็น full team หรอกตอนนี้ นะครับคงอาจจะคละเคล้ากันไปมาเดี๋ยวมาดูว่าสิบสี่ใบเนี่ย มันจะได้ครบสิบเอ็ดตำแหน่งหรือเปล่าขออนุญาตดูก่อน นะครับถ้า มันได้ตัวแบกมาสักตัวผมว่ามันก็น่าสนุกอยู่นะฮะโอ้ โอ้โห ได้หลัง แบ็คขวา เอ่อกองหน้าโอ้โหส่วนมากจะได้แต่กองหลังว่ะคนดูเอ้ย เดี๋ยวจู้ขออนุญาตไปจัดเข้าทีมก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเปิดการ์ดสิบสี่ใบเมื่อกี้นะครับผมก็คัดตัวที่ใช้ได้เนี่ย <laughs> ผมคัดมาเนี่ย มีเนี่ยเราเปิดได้เชโก้เนี่ยบวกสี่อ่ะผมว่าผมใช้ได้ประหยัดเงินไปก่อน แล้วก็ซูเล่นะครับเป็นซูเล่ ยู ที นะครับตัวนี้บวกสองแล้วก็ไอ้มาโฟมามาฟิโออะไรเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวจู้ขออนุญาต ใช้เงิน เจ็ดพัน เอ็ม นะครับไปคัดเลือกนักเตะก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันเสร็จแล้วจูจะ เอาหน้าตาทีมมาให้ดูที่เราจะลุยแรงกันใน EP สอง นี้ไปดูกัน คุณผู้ชมครับหลังจากที่ JuJiJa นะครับได้เวลา อยู่ในท้องตลาดมานานพอสมควร นะครับจูก็ได้นักเตะมาตามนี้นะครับนี่ไปซื้อเพิ่มมานิโควิลเลียมซื้อบวกหนึ่งมานะครับตอนแรกจะเป็นเน็ตเวทเป็นซอนแหละแต่ว่าผมรอไม่ไหวไงผมกระหายในชัยชนะนะครับแล้วก็ซื้อเคียซ่ามาบวกห้า นะครับซื้อเอ่อแลมพาร์ดบวกหนึ่งมากุลิตบวกหนึ่งมาเอนโซเฟอร์นันเดสซื้อมานะครับแล้วก็ ซื้อมาลดินี่ซีซีมาบวกหนึ่งมาตีขึ้นบวกสองเอาแบ็กซ้ายก็ซื้อมา ส่วนส่วนผู้รักษาประตูอาจมีเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับจุไปเปิดการ์ดมาแล้วมันได้บวกห้ามาก็เลยเอามาใช้นะครับแล้วก็เปิดได้ยอเรนเต้ แอล แอล ด้วยนะครับก็ขออนุญาตใช้เลยแล้วกัน นะฮะเนี่ยยอเรนเต้ตัวนี้เปิดได้บวกห้ามานะครับก็ต้องขออนุญาตเลยดีกว่า นะฮะมันจะได้ทีมมันจะได้ดูดีหน่อย นะครับนี่แหละครับจุจะใช้นักเตะเซตนี้แหละเพื่อขึ้นไปสู่ rank World Class เพื่อที่จะไปเอารางวัลสายฟรีมาเสริมทีมมาสร้างทีมเดี๋ยวจูพาไปดูว่าไอเซตนี้มันจะไปถึง World Class ได้หรือเปล่าไปดูกันเลย มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกรงใจกันหน่อยเพื่อนเพื่อน ดีมากสวยครับเป็นไงสายฟรีขยี้ใจขนลุกว่ะนะฮะแต่ว่าเราเล่นได้คิดว่านะฮะต้องอดทน ต้องอดทนเชโก้โอ้โห เอ้ยเฮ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 ้ยดูดิเชโก้สายฟรีมันก็เล่นท่าอืม สวยครับมาลดินี่ สวยครับมาคุณลิด คุณลิด คุณลิดสะกิดใจให้มาที่มาฟิโอแล้วมาที่แลมพาร์ดแลมพาร์ดปาดมาเชโก้โอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้ยังโชคดีได้จุดโทษครับอืม และลูกนี้แฟรงค์แลมพาร์ดลุกขึ้นมา ยิงจุดโทษครับผมนับหมด ไปครับคุณลิด ไปครับมาที่ คุณลิดมาที่แรมแรมออกมาที่นิโก้นิโก้ยังไงนิโก้บอกว่าฉันไม่สนใจหรอก ฉันไม่สนใจหรอกนิโก้พากระชากเข้ามายิงเองไปเลยครับคุณผู้ชม ไปครับแลมพาร์ด ยอเรนเต้คุณลิดไปแล้วคุณลิดกุเชียง เคียซ่าเคียซ่าเคียซ่าไม่สนใจใครเคียซ่าบอกว่าไม่สนใจใครทั้งนั้น เชโก้เชโก้ให้มาเคียซ่าเคียซ่าหลอกล่อ หลอกล่อมา หลอกล่อมาการเข้าทำที่ละเมียดละไมของเราการเข้าทำที่ละเมียดละเมียดละไมของเรา การเข้าทำที่ละเมียดละไมของเรานี่คือการเข้าทำที่ละเมียดละไม สวยครับมาฟิโอ มาฟิโอบอกว่าอย่ามาหลอกฉันนะอย่ามาหลอกฉันนะ ไปครับเคียซ่าเคียซ่าหลอกล่อหลอกล่อเล็กน้อยให้มาที่เชโก้เชโก้ เชโก้ลูกนี้ล้ำไหมถ้าไม่ล้ำก็เป็นประตูครับนี่คือความสวยงามของสายฟรี ยังไงสิ ยังไงสิโอเคยอเลนเต้เยเลนต้อ ยอเลนเต้เยเลนต้อให้เข้ากลางมาที่กุลลิตกุนเชียงกุลลิตกุนเชียงกุนชัย กุลลิตกุนเชียงกุนชัยหักข้อลูกนี้คุณผู้ชมทางบ้านนี่คือสายฟรีขยี้ใจ แลมพาร์ดมาที่แอชลีโค แอชลีโค ไปครับ กุลลิต กุลลิตลูกนี้กุลลิตกุลลิตกดด้วยซ้ายโอ้โหคุณผู้ชมแม่ยายรักแล้วกุลลิตกดด้วยซ้ายลูกนี้ นี่แน่ สวย เย็นๆ สวยมาก เชโก้ให้มา ให้มาเคียซ่าเคียซ่าหลอกล่อโอ้โหลูกนี้ดูเคียซ่าหลอกล่อดิครับคุณผู้ชมนี่คือการหลอกล่อของสายฟรี เริ่มเซตกันใหม่ ยอเรนเต้ เขาจะ pressing แล้วนะฮะเขาน่าจะ pressing แล้ว เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสวยครับเชโก้พลิกหลอกล่อพลิกหลอกล่อแล้วให้มาที่แฟงแลมแฟงแลมยิงด้วยซ้ายครับขวาไม่ยิงขอยิงซ้ายละกัน ไปครับ แลมฮแยงแลมฮแยงโอ้โห แฟงแลมฮแยง ยังได้อยู่เปิดมา และยอเลนยอเลน ยอเลนเต้ยอเลน ยอเลน ยอเลนคุณผู้ชมครับนี่คือยอเลน แอล แอล สายฟรีขยี้ใจ มาครับซูเล่ มาลดินี่ มาลดินี่มา แอชลีโค ไปเรื่อยมาเรื่อยครับหลอกล่อเข้ามาหลอกล่อเข้ามาเรื่อยหลอกล่อเข้ามาเรื่อยเปิดลูกนี้เรียบคุณผู้ชมครับสายฟรีคือไม่ยอมแพ้แน่นอนครับคุณผู้ชม โอเคสวยครับไปครับยอเลนยอเลนยอเลนให้มาแลมพาร์ดนิโควินแลมพาร์ดนิโควิน ให้เข้ากลางมาทำชิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและลูกนี้หลอกล่อก่อน หลอกล่อก่อนให้มาที่กุลลิตกุลลิตมาที่ซอนซอนหลอกล่อดูดูการหลอกล่อของซอนให้เข้ามากุลลิตพลิกโอ้โหหายไปสี่แล้วก็ยิงคุณผู้ชมครับนี่คือความโหดเหี้ยมกระเทียมพริกไทย ไปครับ คุณลิดมา เข้ากลางมาที่แลมพาร์ด แลมพาร์ดมาที่ซอน ซอนพลิกหลอกล่อ ซอนหลอกล่อ ซอนหลอกหมด ซอนหลอกหมดไม่สนลูกใครแล้วจ่ายมาให้แลมพาร์ดยิงเข้าไป เดี๋ยวผมอ่อนให้ เอ๊ะ ลืมไปผมอ่อนจริง เฮ้ย ระดับคิง เฮ้ย มาครับ ลูกนี้เป็นสูตรจากคุณผู้ชมทางบ้าน เป็นสูตรจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งมา คุณหลิดหลอกล่อเข้าไป คุณหลิดและคุณหลิดเอาให้เองครับคุณผู้ชมทางบ้าน คุณผู้ชมครับ ในที่สุด สายฟรีขยี้ใจเราก็มาถึง World Class สาม เป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม นี่เป็นไง ได้ของรางวัลระดับ World Class มาด้วย ก็สำหรับสายฟรีของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางจาก Pro สาม มาถึง World Class สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ก็ด้วยการสร้างทีมที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ ผมก็สร้างทีมไปตามที่ตามที่ยังไหวนะครับ เรายังไม่มีงบเราก็เลือกนักเตะที่มันเล่นง่ายๆมาเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อว่า อี พี หน้าผมจะทำทีมแบบไหนเพื่อขึ้นไปสู่แรงค์ Challenger สาม ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสายฟรีนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้JuJiJaทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ